ไป
สวัสดีพี่น้อง
นั่นน่ะไหม
ปลาเข่ง
นี่ ของเทะ
เฮ้อ ปลา
ยัวๆเลย
หยุดหยุดมันคือบ่เห็น กล่องข่อยอืม สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแลง
อุ้ยกุ้งนะ
ออกมาหาสอนพี่น้องสอนกุ้งสอนซิวมากินแรง
ไปดีเด้อพี่น้อง
มาหน้าบ่อแพงเนาะพี่น้องหน้าหัวลิง <coughs> เห็นน้องอยู่ในเฮือนน่ะได้สะสมเฮาคือบ่ได้สอนปีนี้
อ่ะไม่ได้สอน
นึกถือจักโลกู
ปิดไว้
มัน
<laughs>
เจ็ดโลมีแต่ประเทศไง
ได้สอง
โอมาอันเคย โอมากูย่อ
ว่าง ว่างว่าง
มึงอ้ามันสิโดโดนน้ำมันจับกู
ว่างอันนี้มันบ่ค่อยถือผีไปว่าง
โอ้ยสิดเบ็ดคือสีม่วน
หน่อยกูจิตวางหานะ ละได้หลายเด้อ
ถือแต่ปลาเค็งบ่สะดุ้งนะ
โอ้สะดุ้งห่างป้านน่ะกุ้งตัวใหญ่มันยังถือนะ
สอนไม่ได้บัตร
ลงบ่ได้ดอก
โอ้ย
ปล่อยลงไปแล้ว
บ่ลงบ่โตสิไปลงแน่มันสิได้บ่ได้กิน
ส่วนบัดส่วนมาสอนยามหนาวมันละยุดยุดหย่อนหย่อน
โอ้ย
เฮ้ย
ลงบ่โตแล้วแหล้วอี
ลงมาโตขี่รถเมื่อก็ได้โอ้ยลืมเอาเสื้อผ้ามา
ปลาปลาตึก
สอนน้องตัวดีบ่สอน
บ่สอนน้องก็ยังไม่แน่จะได้หลายแล้ว ผมไปสอนน้องก็เลยสิได้กินยาวได้เดียวหนึ่ง เป็นลงบ่โตแล้วแหละ
แสงว่ามันบ่มีน้องตัวเทิงนะ
นี่ก็ลงไปพูด
บ่เธอว่าอยู่นี่มันมีแต่ว่า
ว่ามีกะชูสิลงบ่พี่เพียง
นี่พี่น้องเบาแสงว่าข้าสอนตัวนี้สิได้กินข้าต้นน่ะบ่ได้ว่าซั่น
เอาเอา
ได้ มามา เป็นยังมันสิบ่ได้
อ่า
มันมานี่เบิดแหละปลานี่
เอาสาวแพงสิลงสอนก่อนพี่น้อง ถ้าเบิ่งเนาะบัดนี้ถ้าเบิ่งตอนขึ้นมา มาแล้วพี่น้อง
กูสอนแห้งกระน้ำผีแหลกูไปลุยสอนน่ะน้องป้าปล่อยเขา ถ้าขอสอนน้ำแม่ชอง
ผู้เสียงปลาแตะแตะ อืมถ้าบ่ก็มีได้พี่น้อง
โอ้ยยายนวลเอากระตาไป ใช้ปลา นี่ปลาพี่น้อง
บัตรที่หนึ่ง
ไปแล้วแม่ไปเอากล้วยมาผูกยังวะ
จุดประสงค์ของเฮาน่ะก้อยกุ้งเลย สิได้ปลาอันกระเดิดนี่ไปอันแกงบ่
เด้กุ้ง
ปลากระเดิดไปแกงบ่
หน้ากุ้ง
แกงปลากระดือกะ
แม่นบ่ปลากระเดิดนี่
แม่น
โอ้ย เอาปลากระเดิดไปอันทอดแก้ม
ทอดแซ่บเด้อ กรอบๆยายอ้วนทอดมื้อน่ะทอดใส่กรอบๆ
มาที่สองพี่น้อง ได้ปลาโคน้ำบาทที่สอง กุ้งก็ได้บาทละ บาทละสิบเศร้าโต อันนี้บาทที่หนึ่ง
ไปไปแข่งเอากล้วยลงมา
เอา <laughs> ห่องแสงลงไปพวกนี้ละ
โอ้ยน้องเป็นน้องไม่น้อย
<laughs> บ่าวแสง บ่าวแสงกับแม่แล้วมายืนเบิ่งอยู่ บ่าวแพงพี่น้อง สอนขึ้นมาเห็นปลาคอ ปลาคอใหญ่
กลับมาแล้ว
บ่าวแพงเห็นหลังปลาคอใหญ่แล่นปลาหอนแยง ไปพูดเลย ปลาตึกแต่นี่ฮอตเด็กตึกเป็นยังเนาะ แต่นี่ฮอตเด็กว่าสัน
ตึกเมียนปนเมียนแกง
มันบ่ถือบ่มองหัน มองบ่ถือบ่
มีมองนะ
ว่างบ่ มาแล้วแล้วเอาไปใส่ปลาเค็ง
ได้อยู่แพง ปลาคอย่ามนี่งุ่มแคมผังจกโกน
ยอมนะเมื่อน่ะ พี่พี่ดาวรถมาได้แดงแน่ แต่แต่แต่เหมือนแรงมันมัดมือแล้ว
ไปนะแม่กล้วยอยู่ในไซอะไร
แล้ว
โอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง
อนาวีประกอบท้องโคบ่เห็นปลาเลยเนาะ
โอ้ยลมก็โวยโวยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ลำบาก มันลมเกินเนาะมันบ่ได้แม่นหนาวอันหนาว นี่ นี่นี่ ปลาคอได้แล้วตัวหนึ่งในไสในไส เนี่ยเห็นอยู่หักว่าวตัวนั้นน่ะ เห็นอีกแล้วบ่ ว่าบ่สอนสิงมปลาฮะ ต้องเอาแหมาจะงุม
และงมอารมณ์ แล้วแล่บอก
มันสิบ่เต้นออกแต่คุเฮาบ่ คัดเอาไปใส่คุนะ
บ่มีนะ ไปชอบมึงกู กันเห็นมันลุยๆแล้วบอกรถ ที่เล่นไปไหลมัน
คุนะเอื้อยใส่น้ำใด
ว่าก็ใส่มันกระโดดแล้วก็
เอ้าไปใส่เลย พี่เด พอดีป่นพี่น้องสมมติว่าต้มสามตัวพอดีป่น พี่น้องสิเมื่อแล้วบัดนี้ อ่ามาหอดบัดนี้สาวแพงกับสิพากันเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง ก็เบาแพงเพราะมันก็คำแน่แล้วเนาะ คำเติบเลย ผู้ ตาเว้นก็หอดปลายไม้เลย เบิ่งปลาบัด นี่ ปลาโคก็ได้ไล่เติบพี่น้องได้พอได้พอป่นนะ ได้พอป่นพอแกง ได้ทั้งกระปู ได้ทั้งหมักหอยเนาะพี่น้อง เอาคุยอย่างเนาะที่ว่ามันถือแยงนะอยู่ในน้ำ อันนี้ปลาคอนี่ได้น้ำเบาแพงงุ่มน้ำเนาะพี่น้อง ปลาคอยำนี่งุ่มเอาพี่น้องน้ำบกแล้วงุ่มเอาตามผัง เอาแพงอย่างก่อนเลย ก็สิได้พากันเมื่อเนาะพี่น้องบัดนี้ อันนี้ทงไผ่ทงหน้าย่ำแรงเนาะพี่น้องก็มีแต่ต้อเพื่องแห้ง ต้นไม้ใบหญ้ากับบัวเขียว ย่ำแรง มันใบมันก็สีหล่นเนาะ เดือนสามเดือนสี่ใบไม้หล่น แล้วก็เดือนสี่ค่อยๆกับปงเนาะบัดนี้พี่น้อง ปงเขียวแล้วช่วงดอกติ้วเป็นดอก ดอกติ้วเป็นดอกแล้วก็มันก็ใบไม้มันก็เริ่มปงบัดนี้ เดือนสามเดือนสี่มันสิหล่น หล่นจนเบิดคนก็สิเมื่อยแล้วช่วง ช่วงเดือนสามเดือนสี่คนก็เมื่อยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันใบไม้หล่นเนาะ หมักแดงก็แตกต่ำแต้มต่ำแต้มแล้วเดือนสี่เดือนสามเดือนสี่ หมักแดงพอกินนี่เดือนสองเดือนสามต่อเดือนสาม หมักแดงพอกินแล้วบ่จักแพง เดือนสองแหละเด้ เดือนสามนี่พอดี เดือนสี่มันแตก โอ้ยตึกแต่มองเก่า
ก็ได้
ปลาเค็งอีกเลย เพื่อนว่า เอาเอาอันนี้มาปรุงก่อนจังเก็บปลาก็แล้วว่าเขาโน้มมาหากระโตเขาก็สวนเอาปลาจับ
ว่ารุ่นใหม่นี่
<laughs>
รุ่นแบบขาดไว้ โอ้ตีหัวแต่พอ นี่นะเดี๋ยวปลาคอใหญ่ตัวนี้
ใส่แยงเอาไปไหวแล้ว
เบิ่งโลดได้ปลาคอใหญ่โลดครับแม่ เจ้าขาย้อนเด้อขอยสิเป็นไร
โอ้ย ปสิมาให้ข่อยย่อเนี่ยได้ข่อยถ่ายคลิปอยู่ งุ่มอีก งุ่มได้สี่หาโตเลย
เนาะ จักมันอยู่ให้ปกติ นี่แหละเจอปลาดุกบ่อแห้งก็หายแล้วแหละ
ได้บ่ หือเน้นปาดนี่หือ บ่ได้มันหูไป <laughs> ได้อีกแล้ว ใช่
โอ้ตัวบักใหญ่เลย เอาเอาสะแวงสิปล่อย
หยุด
มันบุยุดให้เจ้า
โอ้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 อย่าอย่าไป อย่าไป
มันจะไปพังลิ้น นี่ปานนี้บ่ได้มันหุบไป
<laughs> เอา ปอ แพง
โอ้
ปอ มันออกเดี๋ยวนี้ฮะ
พูดไปไทยจุดๆพี่น้อง
โบผุนมันโดดลงพุ่นแล้วผู้
บ่นะ
มันโดดลงพุ่น
มันมาจึกนี่ก่อนแล้ว
โอ้ย แห้งก็เห็นโตบักใหญ่โดดลงผู้ให้แม่นไปงมนะคะทึกได้ นั่นแหละมองนั่นแหละ นั่นเน่นอีกแล้ว หือมันอยู่น้ำกัน นี
อืม่ ตัวบักใหญ่
อย่าโยนแนวนั้นมันสิไป นั่นมันสิไปอีกแล้วมันนั่น
หากินน้ำตื้นอีกแล้วบ่แพงพี่น้อง
แพงมันสิลงอีกเลย โอ้ยสาวแพงก็สิเก็บก่อนพี่น้อง เอ้า นั่นมันนอนอยู่น้ำกันสามตัวด้วยนะ
นี่นี่บ่
เออ มันคือบ่แล่นเขาทางสะดุ้งเนาะ อุ้ย
เรื่องงงเอา
ไปแล้วไปแล้ว สาวแพงสิจึงกล้องเอาพี่น้อง เอาเดินทางมาหอดเทือนพี่น้องวันนี้มาก็สิมาแบ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งกันได้พี่น้องวันนี้ บ่แพงบ่อยากเอาดอกแต่ว่าสาวแพงให้เอาเมื่อเผื่ออยากเนาะ
ตอนเด็กพี่น้อง ผิวขาวปลาเค็งนี่แซ่บพี่น้อง
อุ้ยปลาเค็งนะแสบในเสื้อมาหุงเอาละบ่
เออ ปลาเค็งนี่
มือแรง
พอแล้วครับ
ก้อยซุ่มอีกเนาะพี่น้อง
ปลาจุ่มทำให้เจ้าแพงไว้แกง
ก้อยมือแรงก้อยซุ่ม
ไปขังไว้ก่อน
แต่ว่า ป้าอันนี้นะเห็นแนวได้กินปลากระเดิดนี่
ทอด
โอ้ยทอดเพื่อมันสิกรอบ อันนี้พักเนาะพี่น้องพักเก็บเอาในสวนบ่แพงหั่นแหล้วเนาะ มาไว้แกงปลาคอ หน่อไม้เอาเมื่อให้งัวกินบ่ มาฮอดเฮือนเลยจักไปใส่เบิดคนกันเนาะพี่น้องบ่มีคน <laughs> โอ้ย เคยเฒ่านี่ ก็เป็ดก็ไก่บ่ คือบ่เห็น สิเข้ามากินพี่หรือว่าแนวใด เออเดี๋ยวสิโทรเอา เฮ็ดแล้วสิโทรสิโทรเอา เคยเฒ่าพี่น้อง บ่มีใครอยากซื้อเป็ดซอยเนี่ยบ่ บอกเนี่ยเด้อใครสิกินวันกลมวันเกิดนั่น
นั่ง
งานเลี้ยงนะนะ มาซื้อซอยเนี่ยเด้อ
เป็ดดินเป็ดดินเป็ดดิน กำลังลอยอยู่นี่ลอยจับ ร้อนคนเป็ด
ใส่เฮ้ยเจ้าว่าตัวน้อยๆเจ้าน่ะคือบ่เห็นมีซะ เป็ดตัวน้อยเจ้านั่น
นั่งหน้าเขาหลอกอะไรเอง
บ่มันมีน้อยกว่านี้หะนะ ข้อยจังถามเจ้าว่าเจ้ามีเป็ดตัวน้อยอยู่บ่เฮ้ยนะ
ก็น่าหนาน้อยนะนะน้อย แล้วก็มีน้อยมานี่ผู้
ตัวอยู่ในสุ่มเด้
ในสุ่มใส่
จะปล่อยมันแหละ
ก็นั่นน่ะขยอกขยอก
เจ้าเจ้านับเบิ่งดูเป็ดเจ้าจักตัวรวมเบิด
เป็ดเออวัยรุ่นนี่แปด เป็ดใหญ่นั่น เป็ดวัยรุ่นใหญ่นี่สามแล้วมีพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีนั่นแม่พันธุ์อีกสามตัว ก็จำได้ฉันนะ
รวมเบิดตัวใหญ่นะสิบห้าบ่ วัยรุ่นแปด
แล้วมีเด็กอีกสี่ตัว
ตัว สิบห้าสี่สี่ไปสิบเก้าบ่
อืม
ใส่เด็กสี่ตัวนั้นนะนะดำดำตัวมันแล่นไปทางป่าอ้อยนะ
นั่น เออนี่ขยับขยับ จะเท่ขยับขยับนะบ่มีอยู่
ไอ้ ไอ้เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งเขาสุกแล้ว
โอ้ยไปเรียบร้อย
เออหนึ่งสุกแล้ว
อืม ว่าสิ ว่าสิขึ้นอันนั้นเนาะ
สิขึ้นไหว้พระ
อืมพัด มันตะเว้นมันบ่ลง ยังเห็นแต่แสงโป่งตุ้งตุ้ง ก็เลยบอก เลยปิดห้างแล้วก็ปิดเลย
ไก่กับเกลือแล้วเนาะเกลือไก่เกลือเป็ด
เรียบร้อยเรียบร้อยไป
หนึ่งเขา บ่ทันแต่ล่างถ้วยแล้วเนาะ
แมนแมนล้างถ้วยมันต้องได้ล้าง ถ้าบดหอดเวลาจำเป็นบ่ล้างหรอกถ้วย นี่ นี่
เอาเจ้าเกลือเจ้าบ่ได้ใส่น้ำบ่เฮ้ย
บิน บ่บิน
ข่อยเกลือข่อยใส่น้ำได้
บินสอเขาเว้ย เกลือใส่น้ำกินว่ามันนั่น
อ้าวสะแพงกะสิปิดคลิปก่อนพี่น้องเพราะว่าสิเตรียมหาเลือกกุ้งเลือกซิวเนาะมันมืดแล้วเนาะ กะสิขอปิดคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ รอชมคลิปหน้า สบายดีสบายดีพบพ้อกัน มื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้อง